ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เป็นนิยายสำหรับ fanfic fan-made fan fiction หรือจะให้เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ เป็นของแฟนคลับที่เขียนขึ้นมาตามเนื้อเรื่องของต้นฉบับ แล้วนำบทมาดัดแปลงตามความชอบของตนเอง เป็นสิ่งที่แฟนคลับได้ทำขึ้นมาสำหรับนิยายบทนี้ ผมก็ได้ทำการขอจากคนแต่งแล้วนะครับ และผมก็ได้รับอนุญาตมาแล้ว ผ่านการตกลงกับคนแต่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองหาอ่านดู ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะครับ คงจะไม่มีมาดราม่าแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาต่อจากคลิปที่แล้วกันเลยนะครับ
ริมุรุเขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่แย่มาก ขนาดที่ว่าโดนลากไปตบที่กลางสี่แยกก็ยังไม่กดดันขนาดนี้ริมุรุทำอะไรผิดกันนะ ตัวเขาได้มาเจอกับอะไรแบบนี้ได้ ให้ตายเถอะทำไมพวกเจ้ามารถึงได้จ้องตัวเขาด้วยสายตาที่ปานจะกินเลือดกินเนื้อกันแบบนี้กันล่ะริมุรุกำลังนั่งก้มหน้ามองพื้นเหงื่อกายก็พางไหลออกมาอยู่เต็มใบหน้า เหมือนกับเวลาที่เราพยายามที่จะโดดเรียน แล้วฝ่ายผู้ปกครองจับได้ หรือเวลา ไปแตะสาวคนอื่นๆโดน ไปแตะสาวคนอื่นๆแล้วโดนคุณภรรยาจับได้ อาจจะเป็นอะไรแบบนั้นเรามั้งถึงริมุรุจะไม่ได้เคยมีประสบการณ์แบบนั้นตรงๆเลยก็เถอะกีได้มองริมุรุด้วยสายหน้าอันหล่อเหลาอยู่ประมาณว่า นี่มันบ้าอะไรอีกวะริมุรุเหมือนว่าจะมีเสียงแบบนั้นได้ดังมาในทางที่ตัวเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยแท้ๆเหมือนจะหลอนไปเองหรือเปล่า ไม่เป็นไง หายใจเข้าลึกๆทำใจให้สบายเข้าไว้ ตัวของฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิด และเราจะกลัวทำไมล่ะจริงไหม ด้วยความคิดแบบนั้นริมุรุได้กล่าวออกมาว่า นี่นี่ทำไมทุกคนถึงได้จ้องตาฉันเป็นมันเลยล่ะ เรื่องยมหยิมก็ปล่อยให้ผ่านไปก็ได้ไม่ใช่เรื่องไง พอริมุรุได้พูดแบบนั้นได้มีคนตอบขึ้นมาว่า ไม่ใช่เรื่องยมหยิมเฟยเราเจ้ามาได้ประสานเสียงกันอย่างรวดเร็วในทันท่วงที ที่เวลาแบบนี้ล่ะสามัคคีกันจังเลยนะ ก่อนหน้านี้ก็รังเกียจกัน จนโลกจะแตกอยู่เลยเพราะผ่าสี ทั้งที่ดราก้อนอยตนแรกหรือแม่เหลี่ยมที่กำเนิดขึ้นมาบนโลก คือช่วงเวลาเดียวกันกับยุคสมัยแห่งความโกลาหลได้เริ่มต้นขึ้น เพราะว่าสิ่งที่ตามมาหลังจากที่แม่เหลี่ยมได้เกิดก็คือการร่วงหล่นจากบัลลังก์ของมังกรราชันเวลดานาวาสูญเสียพลังงานทั้งหมดได้ถูกฆ่าตาย เพราะแบบนั้นก็เลยทำให้โลกพังไปกว่าครึ่งซีกตอกย้ำด้วยการอาละวาดอันบ้าคลั่งของแม่เหลี่ยมที่ทำให้พื้นแผ่นดินอันกว้างใหญ่ที่เคยอุดมสมบูรณ์ของดากุเลียวได้กลายเป็นทุ่งทะเลทรายอันรกร้าง และหลังจากนั้นเองตัวตนของดราก้อนนอยจึงได้ถูกจัดให้เป็นคาคัตโทปอย่างไม่เป็นทางการในหมู่ของมนุษย์ เชื่อกันว่าแข็งแกร่งพอๆหรือว่าอาจจะมากกว่าตระกูลมังกรที่แท้จริงเสียอีก การที่อีกตนถือกำเนิดขึ้นมา แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกแน่ๆ และกีได้พูดกับริโมโรว่าริโมโรเจ้าควรจะรีบอธิบายให้เร็วที่สุด เจ้าทำเรื่องแปลกพิกลอะไรอีกแล้วในคราวนี้ กีเองตอนนี้เขาก็สูญเสียความสุขุมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ริโมโรได้คิดในใจว่าฉันไม่บอกได้ไหมหาส่งสายตาปิ๊บๆไปหากีแต่เขาเองก็ตอบกลับมาว่าเรื่องแบบนั้นยังไงก็ต้องอธิบายอธิบายยังไงดีล่ะวะไม่มีคำแก้ตัวที่ฟังขึ้นเลยในหัวของเขา เคยได้ยินคำว่าสละส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่หรือเปล่าล่ะครับนั่นแหละคือสิ่งที่ริโมโรก็กำลังคิดที่จะทำเขาได้ยอมเปิดเผยความลับบางส่วนที่ไม่ได้สลักสำคัญอะไรเท่าไหร่เพื่อปกป้องความจริงส่วนหนึ่งเอาไว้ และริโมโรได้พูดกับกีว่าอะเข้าใจแล้วงานฝากด้วยล่ะดิอาโบเททราซาฉันเชื่อใจพวกเธอทั้งคู่ช่วยอธิบายด้วยล่ะใช่แล้วริโมโรเชื่อใจว่า ผู้ฉลาดเป็นกฎทั้งสองจะพาตัวเขาได้รอดพ้นไปจากการตายน้ำตื้นแบบนี้ไปได้ความหวังความฝันอนาคตในฐานะจอมมารของตัวริโมรุนั้นก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาแล้ว และดิอาโบได้ฟังคำพูดของเจ้านายได้พูดว่าคือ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 ดิอาโบผู้นี้ปลื้มปิติในหน้าที่ที่ได้รับมาเลยขอรับจะอธิบายให้กระจ่างแจ้งที่สุดเลยขอรับ ถ้าจะดิอาโบก็คือเทตราซาตัวข้าเองก็จะพยายามด้วยเช่นกันเจ้าค่ะใช่แล้วพยายามเข้าถึงสลับตัวริโมโรจะรู้สึกเหมือนกับว่าการโยนงานให้กับลูกน้องทั้งสองคนแต่สำหรับพวกเขาแล้วมันเป็นเหมือนกับพระเจ้ามอบหน้าที่ผู้ทรงสารให้แก่พวกผู้โง่เขลาที่ไม่รู้อะไรเลยใช่แล้วหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับมาจากผู้ที่ทรงสูงเหนือสิ่งอื่นใดคิดแล้วมันก็ฟินดิอาโบและเทสลซาได้ถอดผ้าคลุมที่ปิดบังใบหน้าของพวกเขาออกมาอย่างบรรจงเหมือนจะเกรงกลัวว่าจะเกิดรอยตำหนิหรือว่ารอยบนเสื้อคลุมนั้น ใบหน้าอันหล่อเหลาที่รู้จักกันดีแม้แต่ในหมู่ของจอมมารก็ได้ปรากฏออกมาสถานการณ์ที่เคร่งเครียดอยู่มันได้พลันเล่นขึ้นมาตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งเมื่อเขาได้แสดงตัวตนออกมาอย่างชัดเจนปีศาจสูงสุดสีดำแห่งจุดเริ่มต้นและอีกคนก็สร้างความตื่นตระหนกได้ไม่ต่างกัน เรือนผมสีขาวที่สะท้อนสง่าในมุมมืดดวงตาและปากที่มีสีแดงเข้มเหมือนกับเลือดใบหน้าที่สวยงามหยาดย้อยที่หาผู้ใดเปรียบเทียบปีศาจผู้สูงสุดเช่นเดียวกันกับสีดำสีขาวแห่งจุดเริ่มต้น พอกีได้เห็นดีอาโบเขาได้กล่าวว่าเฮ้ยนัว ไอ้เพื่อนยากแกยังไม่ตายอีกเหรอ กีเหมือนจะประคองสติได้เป็นคนแรกสมแล้วล่ะที่เป็นจอมมารคนแรกเขาให้ความสนใจกับดีอาโบเป็นพิเศษเพราะเป็นต้นตระกูลของสีที่ใครๆก็ได้คิดว่าได้ตายไปแล้วทั้งแบบนั้นในรอบหลายพันปีนี้ไม่ได้มีหลักฐานการพบเห็นที่ไหนเลยหากเป็นนัวผู้ที่ชื่นชอบการล่อนเล่หาแนวทางใหม่ๆไปรับใช้เจ้านายของตนเองมีหรือที่จะอยู่นิ่งเฉยเงียบๆถึงเจ้านายที่หมอนั่นได้เคารพรักที่สุดจะตายไปแล้วแต่คิดว่าอีกฝ่ายก็น่าจะกำลังเฝ้ารอการกลับมาของคนผู้นั้นอยู่ที่ไหนสักแห่ง
ไม่ในโลกนี้หรือไม่ก็โลกฝังความตาย สีแดงและสีดำนั้นสนิทกัน และเป็นเพื่อนที่เกือบจะฆ่ากันตายมาบ่อยครั้งฆ่ากันตายเข้าจริงๆก็หลายครั้ง แต่ผลการต่อสู้ส่วนใหญ่แล้วก็คือเสมอกัน แน่นอนว่านั่นคือช่วงเวลาที่พวกเขายังคงอยู่ในโลกปีศาจ เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพแบบ hardcore ที่ไม่เหมือนใคร ในหลังจากนั้นดิอาโบได้ตอบว่าเงียบปากสักครั้งมันจะตายไหมขอรับโหลด ถ้าเงียบได้ก็หุบปากนะขอรับ มีไว้สำหรับกินอย่างเดียวก็เพียงพอแล้ว ไม่ต้องมาพูดคุยกับข้าให้เปลืองน้ำลายหรอกขอรับ ดิอาโบได้ตอบกลับไปเช่นนั้นด้วยรอยยิ้มที่ใจจริง ใจจริงก็บ้าตายแล้ว เขาตอบกลับอย่างรุนแรงเสียจนไม่ได้เกรงใจในยศของกีเลย เล่นเอาสาจอมมารได้หงายเงือบกันทั้งสภาจอมมารเลย ในตอนนั้นกีได้ตอบว่า โอ้จิกกัดเจ็บเหมือนเดิมเลยนะเจ้าเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าล่ะ เปลี่ยนเจ้านายหรือไง แปลกนะสำหรับพวกสุดโต่งแบบเจ้า แล้วก็เจ้าอีกบัง ไม่น่าเชื่อเลยว่าคนแบบเจ้าจะไปรับใช้คนอื่น กีได้ตอบกลับด้วยสีหน้าที่เรียบนิ่ง เปรียบเสมือนได้สงบลงแล้ว เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าหลังจากนี้เวลาเกิดเรื่องอะไรขึ้น เขาจะเค้นถามริโมโรอย่างเอาเป็นเอาตายเป็นต้นแรก เจ้าตัวยิ่งเป็นเหมือนกับอวตารแห่งความวุ่นวายอะไรเทือกนั้นอยู่ด้วย และดิอาโบได้พูดว่าคือคือคืออย่าพูดเรื่องที่ใจร้ายอะไรเช่นนั้นสิขอรับ ข้ามีความเคารพและสักการะเจ้านายเพียงผู้เดียว คือท่านเวลด้านาวาและท่านริโมรุขอรับ เมื่อกี้ได้ยินดิอาโบพูดแบบนั้นเขาก็ถามว่า แล้วมันคนเดียวกันยังไงวะ เพี้ยนจนนับตัวเลขไม่ถูกแล้วหรอ เมื่อกี้ได้ถามแบบนั้นดิอาโบก็ตอบว่า คือคือคือข้าเพียงแค่ทำตามความปรารถนาของท่านผู้นั้น เพียงเท่านั้นเองขอรับ ทำตามคำเรียกร้องสุดท้ายที่ท่านได้ฝากเอาไว้กับข้า และนั่นก็คือเหตุผลที่ข้ารับใช้ท่านริโมรุขอรับ การวิวัฒนาการของท่านริโมรุเองก็เป็นการตัดเตรียมการเพื่อสืบเนื่องมาจาก สองพัน ปีที่แล้วอยู่เหมือนกันนะขอรับ ดิอาโบได้พูดอธิบายยาว คำเรียกร้องสุดท้ายก็คงจะหมายถึงไอ้นั่นสินะ ถ้านายยังคงอยากจะรับใช้ฉันอยู่ ก็ตามหาวิญญาณของฉันให้เจอสิ อะไรละมัง จะบอกว่าเป็นคำสั่งเสียก็ได้อยู่หรอก แต่ว่าบริบทจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะ ดิอาโบคุง กีก็อาจจะคิดว่าเป็นคำสั่งเสียให้เฝ้าดูแลตัวของริโมรุ ทางนี้ก็เพราะว่าตัวเขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลย ที่ว่าริโมรุเองก็คือดวงวิญญาณของเวลดานาวาที่กลับชาติมาเกิดใหม่ แต่ก็เถอะนะ วิญญาณหลอมรวมกันหลายขั้นมาก อาจจะแปลกไป แต่ไอเรื่องความแข็งแกร่งและความบริสุทธิ์ของวิญญาณนั้นเป็นของจริง พอได้ฟังคำอธิบายของดิอาโบ กีได้ถามว่า แต่ว่านั่นนัว ข้ายังมีข้อสงสัย แล้วทำไมริโมรุถึงต้องวิวัฒนาการเปลี่ยนดราโกนอยล่ะ เจ้าหมอนั่นคิดแผนอะไรกันแน่ กีไม่ได้เข้าใจในความคิดของเวลดานาวา ดิอาโบจึงได้ตอบว่า อย่างแรกเลยนะขอรับ กรุณาเรียกข้าด้วยชื่อจริงๆ แทนด้วยนะขอรับ ไม่อย่างนั้นตัวข้าจะโกรธเอามากๆ สาเหตุอย่างนั้นหรือขอรับ โอ้โธ ด้วยสมองอันน้อยนิดของเจ้าแค่นี้ก็คิดไม่ออกเพื่อเป็นกายหยาบยังไงล่ะขอรับ พอได้ยินเช่นนั้นกีได้ตกใจและเปล่งเสียงออกมาว่ากายหยาบมันหมายความว่า กียังพูดไม่จบดิอาโบได้พูดว่าข้าเองก็ไม่ได้เข้าใจเหมือนกันขอรับ เป็นภูมิปัญญาที่ลึกล้ำเกินกว่าที่ข้าจะเข้าใจได้มากนัก แต่โดยรวมแล้วก็คือแผนการสำหรับการกลับมาของท่านเวลดานาวานะขอรับ ที่ดิอาโบได้พูดออกมาก็ไม่ผิดเสียทีเดียวริมุรุวิวัฒนาการขึ้นมาใหม่เพื่อสร้างร่างเหนือที่แข็งแกร่งขึ้นวาทศิลป์ในการพูดให้เหมือนจะเข้าใจแต่ก็คลุมเครือของเจ้าหมอนั้นมาได้เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วแฮะเหมือนว่าจะติดนิสัยเสียมาจากริมุรุอยู่มากพอสมควร ดิอาโบได้ปฏิเสธที่จะอธิบายต่อโดยสิ้นเชิง ในตอนที่ดิอาโบได้หยุดทุกคนก็หยุดอยู่ด้วยเช่นกัน โต๊ะวงกลมที่เหล่าจอมมารได้นั่งล้อมวงกันอยู่มีอยู่หกตนในนี้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับเจ้านายของดิอาโบหรือก็คือเวลดานาวาคนนั้น ส่วนที่เหลือนั้นก็คือพื้นที่ของจิตใจของผู้คนที่ได้ฟังแล้วจะคิดไปถึงไหนกันบางคนก็คิดว่าริมุรุนั้นก็คือหมาที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นร่างเนื้อใหม่ของเวลดานาวาหรืออาจจะเป็นกุญแจที่สำคัญในการกลับมาแต่เหนือสิ่งอื่นใดไม่มีใครได้คิดเลยว่าริมุรุคือเวลดานาวากลับชาติมาเกิดใหม่สักคนอาจจะเป็นเพราะว่ามันได้เหลือเชื่อเกินไปที่จะคิดว่าพระเจ้าได้กลับมาเกิดใหม่เป็นสลาม แล้วมันก็ใช่ไอ้เรื่องเหลือเชื่อแบบนั้นเป็นเรื่องจริงพูดแล้วมันก็น่าเศร้าไม่น่าปากพลอยขอร่างเนื้อที่ไม่มีเลือดเนื้อไปเลยอย่างน้อยก็พาตัวฉันไปเกิดใหม่เป็นปีศาจหรือว่าอะไรอย่างอื่นก็ได้ไม่ใช่เรื่องไงวัจนะแห่งโลกแม่งทรยศยังไงก็ยังคงเป็นแบบนั้นเหมือนเดิมในตอนนี้สายตาของเหล่าจอมมารส่วนใหญ่ได้มองริมุรุนั้นเป็นเหมือนจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณหลายเท่าตัวอย่างที่บอกว่าคนส่วนใหญ่รอบโต๊ะกลมนี้ต่างก็เกี่ยวข้องกับเวลดานาวาทั้งนั้นมีทั้งคนที่เป็นลูกน้องและสหาย นอกจากนี้แล้วก็ยังคงมิลิมที่ไม่รู้เรื่องอะไรที่เขาพูดคุยกันเลยสักนิด มีลูเมนาที่รู้ความจริงอยู่เบื้องหลังของคำพูดของดิอาโบอยู่แล้วอย่างรู้ใจ แล้วก็เลออนที่ไม่ได้รู้จักกับเวลดานาวามาตั้งแต่แรกแล้วเขาไม่ได้สนใจคนอื่นสนใจเพียงแค่เป้าหมายของตนเองเท่านั้นแล้วก็มีพวกที่ไม่ใช่จอมมารทั้งอดีตจอมมารและลูกน้องของผู้ติดตามที่ไม่ได้อยู่ในหัวข้อสนทนา ไม่รู้ว่าผู้ที่แข็งแกร่ง อย่างเป็นทางการทั้งหลายคนพูดคุยอะไรกันอยู่ ในตอนนั้นคาเลออนได้พูดว่านี่คุณเทสทรซาเวลดานาวาที่พูดถึงนี้ คาเลออนได้สะกิดเทสทรซาอยู่เงียบๆในขณะที่เฟยเองก็รอคำตอบอย่างสนอกสนใจเช่นกันเทสทรซาได้คิดเล็กคิดน้อยว่าควรจะบอกหรือไม่แต่เธอเองก็เลือกที่จะบอกไปตามที่รู้ด้วยอายุขัยอานามขนาดนี้เทสทรซาก็เลยบอกว่าท่านเวลดานาวาหรอคะเท่าที่ข้ารู้ท่านเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลมังกรที่แท้จริงที่ถือกำเนิดขึ้นมาบนโลกเฉกเช่นเดียวกันกับท่านเวลาหรือท่านเวลสาที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นเพื่อนที่เจ้าแดงได้เล่าให้ฟังอยู่บ่อยๆเจ้าค่ะ เททราซาได้ทำการอธิบายคำอธิบายเหล่านั้นก็ได้เข้าหูคาเรลากับชิออนผู้ไม่รู้เรื่องเช่นกันทำให้ทั้งคู่พอที่จะรู้ที่มาที่ไปของเรื่องราวนิดหน่อยแล้วแต่ก็หนาแค่นิดหน่อยจริงๆหลังจากนั้นคาเรล่าได้พูดว่า โหไม่น่าเชื่อเลยนะเนี่ยที่เจ้าจะยอมเรียกพวกตระกูลกิ้งก่าว่าท่านโดนมาอีท่าไหนเนี่ยเวลกินที่ข้าเจอมาก่อนหน้านี้เวลกินที่ข้าเจอมาก่อนหน้านี้โดนกระทืบซะหมดสภาพน่าสักกาลาเลยล่ะด้วยซ้ำ พอได้ยินคำพูดของคาเรล่าเททอนซ่าก็บอกว่า คาเรล่าคาเรล่าแต่ท่านเวลกินเองก็ดีท่านเวลซัสเองก็ดีหรืออาจจะ เป็นท่านเวลดานาวาพวกเขาต่างก็เป็นพี่ของท่านเวลดาลาซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของท่านริโมรุอีกทีการพูดคุยไม่ให้เกียรติเป็นการดูหมิ่นท่านเวลดาลาและลามปามไปถึงการดูถูกท่านริโมรุนะเจ้าขา เมื่อได้ยินคำพูดแบบนั้นคาเรล่าก็ตกใจและพูดว่าอะเอ๊ะข้าข้าไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นสักหน่อย พวกเขาได้พูดคุยยุบยิบกันอยู่เช่นนั้นถกเถียงกันไปมาอย่างสนุกสนานแต่ว่าก็เบามาจนคนในวงสนทนาของจอมมารไม่ให้ความสนใจกับพวกเขามีริโมรุนี่แหละที่ได้ยินและก็ได้เลือดขึ้นหน้าแทนเป็นเดือดเป็นร้อนอย่านินทากันแบบเผาขนแบบนี้สิฟอย ในขณะที่ริโมรุได้คิดอยู่ภายในใจเวลสาที่ยืนอยู่ข้างกีได้พูดว่าแล้วแบบนั้นพี่ชายของข้าจะกลับมาได้จริงๆหรอ เมื่อได้ฟังคำถามของน้องสาวริโมรุก็ตอบว่าครับคุณเวลซาร์อาจจะใช้เวลาเป็นร้อยหรือว่าพันปีเป็นแสนปีแต่ก็คงจะมีสักวันแหละครับที่วิธีนั้นจะสำเร็จขึ้นมาได้จริงๆ ถึงจะตอบไปแบบนั้นแต่ก็เป็นเพียงแค่สัญญาปากเปล่าเท่านั้นแหละริโมรุไม่ได้อยากทำตัวที่โดดเด่นอะไรขนาดนั้นด้วยยิ่งการเปิดเผยตัวตนก็ยิ่งห้ามแล้วใหญ่เลยในตอนนี้เวลามันได้ผ่านมานานมากแล้วใครเป็นมิตรหรือเป็นศัตรูก็ไม่แน่ชัดต้องระวังเอาไว้ให้ดี พอได้ฟังคำตอบของริโมรุกีก็บอกว่างั้นเหรอ น่าตกใจจังเลยนะไม่คิดเลยว่าขนาดตายไปนานแล้วแบบไม่มีท่าทีว่าจะกลับมาก็ยังคงมีแผนการสำรองอยู่อีก แม้ว่าจะนานแต่ข้าเองก็จะเฝ้ารอก็แล้วกันริโมรุไว้สักวันข้าจะแนะนำให้กับพวกเจ้าสองคนได้รู้จักกันพวกแปลกๆที่น่าจะเข้ากันได้ดีกีอยู่ในอารมณ์ที่เลื่อนเริงยังบอกไม่ถูกเพื่อนคนนั้นก็กำลังจะกลับมาเวลาแสนปีนั้นสำหรับกีผู้ที่อยู่มาตั้งแต่ยุคสมัยเริ่มแรกของโลกมันสั้นมากเรียกว่าการรอคอยไม่ได้เลยด้วยซ้ำเหมือนกับการกระพริบตาไม่มีผิด และกีได้พูดขึ้นมาว่าเจ้าหมอนั่นเตรียมการเรื่องนี้เอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วหมอนั่นเนี่ยนะไม่ค่อยจะน่าเชื่อถือแต่จะมองเป็นแบบนั้นก็แล้วกันแต่ว่านะข้ามีเรื่องหนึ่งที่สงสัยสุดๆพอได้ยินเช่นนั้นริโมรุก็ตอบว่าถามมาเลยจะตอบเท่าที่ทำได้ นัวนาพอเข้าใจว่าทำตามคำสั่งของเจ้าหมอนั่นแต่ว่าแล้วบังกับโจรล่ะมาอยู่กับเจ้าได้ยังไงแล้วก็เมื่อกี้ที่เจ้าเลือกเจ้าตั้งชื่อให้กับพวกบ้านั่นด้วยใช่ไหม คิดอะไรอยู่หรอ จะทำลายโลกใช่ไหมน่ะ พอกีได้ถามริมุรุก็ตอบว่าฮะพูดอะไรแปลกๆฉันไม่ทำเรื่องแบบนั้นหรอกนา พอได้ฟังคำกล่าวของริมุรุกีก็พูดว่าหรอ แต่การกระทำมันสื่อสดๆเลยนะว่ามันเป็นอีกอย่างเจ้ารู้ไหมว่าในตอนนี้วิโอเล่อยู่ที่ไหน กีเขาได้ถามเพราะว่าเขามีลางสังหรณ์แปลกๆที่แปลกประหลาดบางอย่างการที่คุมให้พวกไม่ปกติแบบนัวและพวกที่ถือตนเองเป็นใหญ่แบบบังกับพวกบ้าอาละวาดอยู่เป็นประจำแบบโจร การคุมให้สามตัวปัญหานี้อยู่ร่วมกันในเมืองเดียวกันได้โดยที่ไม่เกิดปัญหาก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันมีความสามารถในการจัดการมากแค่ไหนกันหากจะมีอีกตนอยู่ในการคุ้มครองด้วยกีก็คงจะไม่แปลกใจเท่าไหร่อาจจะแค่ปวดหัวขึ้นมาเท่านั้นเองก็หนาสมดุลแห่งพลังที่เขารักษามาเอาไว้ทางสามแพร่งของสามปีศาจที่รักษาสมดุลของสามฝ่ายนั้นได้พังทลายลงไปแล้วเส้นแบ่งกั้นแห่งปาฏิหาริย์ที่ถ่วงสมดุลความขัดแย้งของลูเมนัสและดากูริวเอาไว้ได้มันก็พอดิบพอดี เรื่องมันเป็นแบบนั้นเพราะการที่ดากูริวต้องการจะแบ่งพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์จากลูเมนัสแต่ว่าเธอไม่ยอมจึงได้เกิดการเขม่นกันมาจนถึงปัจจุบันนี้น่าปวดหัวสิ่งที่ทำให้เจ้าพวกนั้นยังไม่เปิดศึกกันตรงๆก็เพราะว่ากึ่งกลางของดินแดนมีจอมปีศาจหลับไหลอยู่นั่นก็คือวิโอเลขณะที่กีรอคำตอบริโมรุได้พูดว่าอ๋อถ้าหมายถึงอัลติมาแล้วก็ฉันให้ชื่อกับร่างเหนือเธอแล้วล่ะตอนนี้ก็กำลังส่งไปจัดการกับปัญหาที่พวกมนุษย์ได้ก่อเอาไว้ทำไมหรอ สายตาของเหล่าเจ้ามารแทนที่จะพึงพอใจกลับรู้สึกเหมือนกับว่าจะมองแรงยิ่งกว่าเดิมอะไรแบบนั้นตัวของริโมรุได้คิดในใจว่าเอ๊ะเราทำอะไรผิดกันนะไม่หนีไม่หนีพวกเจ้ามารเนี่ยมันนิสัยเสียกันจริงๆเจ้ามารได้มองริโมรุเป็นตัวสร้างปัญหาตัวทำลายสมดุล หนักสุดเลยก็คือตัวนำความชิบหายการปกครองปีศาจบรรพกาลถึงสี่ตน นี่มันเรื่องบ้าถึงบ้าที่สุดที่พวกเขาเคยได้ยินมาตลอดชีวิตอันยาวนาน ที่จริงแล้วในหมู่ของจอมมารมีหลายคนที่เอาชนะปีศาจแห่งจุดเริ่มต้นที่ไม่มีชื่อและร่างเหนือได้แต่พวกเขาก็ยังเลือกที่จะเกรงกลัวมันอยู่ดีเพราะว่าปีศาจพวกนี้มันเป็นอมตะต่อให้ตายไปแล้วมันก็กลับขึ้นมาใหม่อยู่ดีถ้าเปิดศึกด้วยก็เกรงว่ามันจะเสียหายอย่างไม่รู้จบจากเครือของปีศาจโบราณเหล่านั้นแต่ว่าในตอนนี้ตัวตนอันตรายเหล่านั้นก็รับใช้เจ้านายเพียงคนเดียวกัน และกีที่ได้ฟังคำพูดของริโมโรเขาได้กล่าวว่าริโมโรในตอนแรกข้านึกว่าเจ้าได้แปลกและก็ไม่ปกติแต่ว่าตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าเจ้านั้นมันทั้งบ้าและไม่ปกติแถมยังไร้ความรับผิดชอบแบบสุดๆพอได้ฟังคำกล่าวของอีกฝ่ายริโมโรได้คิดในใจว่า ที่เขากล่าวชมเหรอแม้แม้ถึงจะชมขนาดนั้นฉันเองก็ไม่ได้อะไรหรอกนะมันก็บ้าละนี่มันด่ากันชัดๆเลยตัวฉันก็ไม่ยอมให้โดนด่าอยู่ฝ่ายเดียวแน่ๆแบบนี้ต้องแก้ตัวบ้างแล้วเดี๋ยวภาพลักษณ์มันจะดูแย่เอาถึงมันจะแย่อยู่แล้วก็เถอะนะ ด้วยความคิดแบบนั้นริมุรุได้พูดว่า ขอโทษนะกี แต่ว่าหมายความว่ายังไงที่นายบอกว่าฉันมันไร้ความรับผิดชอบ นายรู้ไหมว่าฉันเป็นเดือดเป็นร้อนแค่ไหน เพราะไม่อยากให้เสียสมดุลไงล่ะ ฉันก็เลยต้องทำลายสมดุลนั้นให้สิ้นซากไปเลย ไม่คิดบ้างหรอว่ามันจะดีกว่า ถ้าจุดเริ่มต้นมีเจ้านายไปเลย แทนที่จะติดที่สร้างความวุ่นวายไปทั่วแบบนั้นเป็นไหนๆคำแก้ตัวของริมุรุมันฟังไม่ขึ้น แล้วกีได้พูดว่า มันไม่ใช่ประเด็นฟอย เจ้าจะรับผิดชอบยังไงต่อผลที่ตามมา ฮะ เจ้าจะรับผิดชอบที่พาสามคนนั้นออกมาจากที่ของตนเองได้ยังไง แบบนั้นโลกปีศาจจะต้องวุ่นวายแน่ๆ พวกชั้นต่ำอยู่ภายใต้ของยายพวกนั้นจะต้องต่อสู้กัน อย่างบ้าคลั่งแน่ๆ เพราะไม่มีคนคุม พอได้ฟังคำกล่าวของกีริมุรุได้คิดในใจว่าอ้าประเด็นนั้นตามความเป็นจริงแล้วก็ควรจะให้ความสำคัญ แต่ว่าตัวฉันได้ตัดมันทิ้งไปจากจุดที่ต้องกังวลไปแล้ว ทำไมน่ะหรอ ฮือฮือเพราะว่าตัวฉันเองก็มีพอวานที่ไว้ใจได้ยังไงล่ะ ในขณะที่ริมุรุได้คิดแบบนั้น ดิอาโบได้พูดว่าคือคือคือกีเจ้ากังวลมากเกินไปแล้วนะขอรับ เป็นเพราะพระปรีชาในความสามารถในการคำนวณล่วงหน้าของท่านริมุรุพวกเครือญาติขั้นต่ำนั้นข้าไปเชิญมาร่วมเป็นกองกำลังของท่านริมุรุเรียบร้อยแล้วล่ะขอรับ ตอนนี้มีวนเวียนอยู่ก็คงจะมีแต่พวกปลาซิวปลาไซที่ไร้สีเท่านั้นแหละขอรับ ใช่แล้วในตอนนี้ที่ริมุรุได้มอบรางวัลให้กับดิอาโบริมุรุได้มอบคำสั่งให้กับเขาไปรวบรวมกองกำลังของตนเองกลายเป็นว่าเขาไปเอาลูกน้องของพวกสามสาวปีศาจที่โลกปีศาจมาริมุรุได้จัดการเรื่องพวกร่างเนื้อและที่อยู่ให้กับพวกปีศาจแล้ว มี Gather Demon เจ็ดร้อยตน หกร้อยตนในนั้นก็คือลูกน้องของพวกสามสาวปีศาจที่แบ่งกันคนละสองร้อยส่วนอีกหนึ่งร้อยที่เหลือก็เป็นลูกน้องของ demon ที่ดิอาโบได้สนใจ เห็นบอกว่าเป็นตัวตนที่เข้ามาปะทะกับเขาไม่ยอมหยุด ไม่ว่าจะฆ่าไปสักกี่ครั้งเท่าไหร่ก็เข้ามาท้าทายไม่ยอมเลิก เพราะแบบนั้นก็เลยพาติดสอยห้อยตามมาด้วย รวมๆแล้วเรียกได้เลยว่าเป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในเทมเพสอย่างแท้จริง และเป็นกองกำลังที่ไม่ได้ขึ้นตรงต่อจอมพลสูงสุดแต่เป็นตัวของริมุรุต่างหาก ดังนั้นริมุรุคือคนเดียวที่สั่งให้พวกเขาได้ออกปฏิบัติการได้ กองกำลังลับที่ขับเคลื่อนด้วยปีศาจ Black Number กองกำลังที่เป็นเหมือนกับฝันร้ายที่แข็งแกร่งที่สุดในสหพันธ์จูราเทมเพส เดิมทีแล้วแค่เหล่าปีศาจสายพันธุ์เริ่มต้นทั้งสี่ตน ดิอาโบที่เป็นผู้นำทัพ และหน่วยข่าวกรองพิเศษ เทสทรซา อัลติมาและคาเรลาที่เป็น เป็นจอมทัพที่นับได้ว่าเป็นสุดยอดระดับที่ถล่มทลายประเทศได้แล้ว ยังไม่รวมกับพวกลูกน้องของพวกเธอคนละสองตน ที่แต่ละตนนั้นก็ไม่ธรรมดากันอีก อย่างเช่นมอส เป็นกองกำลังที่น่าประทับใจสมแล้วที่เป็นดิอาโบได้จัดหามานั่นแหละนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า